บักมี่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะซุปซุปขนุนค่ะ ค่ะ ต้มไว้หน่วยหนึ่งบักหลายเลย ที่เหลือก็จะเก็บไว้นะคะ เราต้มเสร็จแล้วเอามาโขลกให้ละเอียดนะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ มีใส่เกลือ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำปลาร้าเจก็มีนะคะ แต่เราไม่ได้ใส่ ไม่ไม่ไม่ได้ใส่ค่ะวันนี้ ใส่ข้าวคั่วนะคะ ซุปบักมี่ขาดบ่ได้เด้อข้าวคั่ว ใส่ด้วยค่ะ หอมๆค่ะข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วพริกป่นนะคะ พริกป่นค่ะ ของแสบของนัวค่ะ ชูรสเจ โขลกโขลกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ อ่า ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่นี่นะคะ สะระแหน่ค่ะ สะระแหน่เตรียมไว้แล้วเราก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ แซ่บๆน้ำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ซุปบักมี่ค่ะ